สวัสดีครับ จีนไทยช่องจีนไทยวัยทำงาน นะครับ วันนี้ มา เจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ เรื่องที่แล้วสอนถึงเรื่องวันนะครับ เราสำหรับวันนี้ เราจะมาสอนถึง เรื่อง อ่าปีแล้วก็เดือนนะครับ คำว่าปีก็คือ เนียน คำว่าเดือนก็คือเย่นะครับ เนียนเย่ ปีเดือนนะครับ อีเย่ อีเย่เดือนมกราคม เออเย่ เออเย่ เดือนกุมภาพันธ์ ซันเย่ ซันเย่ เดือนมีนาคม 四月四月เดือนเมษายน 五月五月เดือนพฤษภาคม 六月六月เดือนมิถุนายน 七月七月เดือนกรกฎาคม 八月八月เดือนสิงหาคม 九月九月เดือนกันยายน 十月十月เดือนตุลาคม 十一月十一月เดือนพฤศจิกายน 十二月十二月เดือนธันวาคม ก็เดือนก็ปกตินะครับก็ นับหนึ่งถึงสิบได้ก็คือมีเติมคำมาคำว่าเย่แค่นั้นเองนะครับก็คือ一二三四五六七八九十十一十二ตอนนี้ก็คือเพิ่มคำว่าเย่เข้ามานะครับ ก็จะเป็นเดือนหนึ่งถึงเดือนสิบสองนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นง่ายๆนะครับคงจะเป็นบทเรียนสำหรับคุณน้องคุณหนูๆที่กำลัง ฝึกหัดเรียนภาษาจีนนะครับ จะสอนทวนออกเสียงอีกรอบหนึ่งนะครับ เนียนเย่ เนียนเย่ ปีเดือน อีเย่ 一月 เดือนมกราคม 二月 เดือนกุมภาพันธ์ 三月 เดือนมีนาคม 四月 เดือนเมษายน 五月 เดือนพฤษภาคม 六月 เดือนมิถุนายน 七月 เดือนกรกฎาคม 八月 เดือนสิงหาคม 九月 เดือนกันยายน 十月 เดือนตุลาคม 十一月 เดือนพฤศจิกายน 十二月 เดือนธันวาคมนะครับก็เดือนก็ครบสิบสองเดือนแล้วนะครับ อ่า ต่อไปเลยสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เราก็จะมาเริ่มเรียนต่อไปเลยเรื่องกาลเวลานะครับ เรื่องของวันนะครับก็มี อ่าเริ่มเลยนะครับ 昨天昨天 เมื่อวาน 今天今天 วันนี้ 明天明天 พรุ่งนี้ 后天后天 วันมะรืน 每天每天 ทุกวัน 哪一天哪一天 วันไหน 上个月上个月 เดือนที่แล้ว 这个月这个月 เดือนนี้ 下个月下个月 เดือนหน้า 每个月每个月 ทุกเดือน 哪个月哪个月 เดือนไหน 去年去年 ปีกลาย 今年今年 ปีนี้ 明年明年 ปีหน้า 每年每年 ทุกๆปี 哪一年哪一年 ปีไหน อันนี้ก็คือเป็นการ เรียนเรื่องกาลเวลานะครับเป็นการเอ่ยถึง วันเดือนปีนะครับ ก็คือเป็นพูดถึงเหมือนกับว่าเอ่อ ปัจจุบันอดีตปัจจุบันและอนาคตก็ มันเหมือนกันนะครับ ก็ก็ ค่อยๆเรียนรู้นะครับ ค่อยๆศึกษาทีละขั้นตอนภาษาจีนไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ จะทวนให้อีกรอบหนึ่งนะครับ 昨天 เมื่อวาน 今天 วันนี้ 明天 วันพรุ่งนี้ 后天 วันมะรืน 每天 ทุกวัน 哪一天 วันไหน 上个月 เดือนที่แล้ว 这个月 เดือนนี้ 下个月 เดือนหน้า 每个月 ทุกเดือน 哪个月 เดือนไหน 去年 ปีกลาย 今年 ปีนี้ 明年 ปีหน้า 每年 ทุกปี 哪一年 ปีไหนนะครับ วันนี้ก็คือ ขอจบ การสอนภาษาจีนสำหรับจีนไทยวัยทำงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้า ก็ขอฝากติดตามแล้วก็ มีอะไรที่จะคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับ จะนำไปปรับปรุงแก้ไขครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ